พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มพี่กันครับรบกวนนิดนึงเมื่อเช้ามีการ เปิดเผยคลิปเสียงปริศนาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอสพอลกับเสียงปริศนาเสียงหนึ่งมีการเจรจาต่อรองว่า ถ้าเกิดว่าพอให้เนี่ยพอสามารถดีดนิ้วได้เลยขอแค่ดูแล ไม่ทราบว่าได้ฟังคลิปเสียงนี้หรือยังครับ
ยังเลยฮะ
ผมฟังแล้ว
พี่หนุ่ม
พี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคุณพอจริงหรือเปล่านะต้องบอกงี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะวันนี้ เขาจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอศาลพิพากษาก่อนเราคงไปบอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดนะหรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไม่ได้แต่ที่แน่วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใครมาเคลียร์หรือเขาไปเคลียร์ใครหรือให้ใครมาเคลียร์ ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่า กระแสสังคมเนี่ยแหละครับประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้ากระแสประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ ไอ้เรื่องเคลียร์มันไม่ใช่ประเด็นแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกด้วยบอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดีดนิ้วเนี่ยมึงไม่ใช่ธานอสครับทำไม่ได้
ถ้าเป็นคลิปเสียงที่ไม่ได้มีการตกแต่งหรือตัดต่อแต่อย่างใดอยากจะฝากไป
ท่านผู้ชม เรื่องคลิป เราก็ไม่สามารถยืนยันหรอก แต่เพจอีซ้อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าเปิดคลิปเสียงซึ่ง ระบุว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง กับบิ๊กบอส ลักษณะ เหมือนกับอันนี้ก็ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะแต่เพจเขาบอกว่ายังไงน้องไบรท์
จะให้ช่วยวิ่งเต้นคดีนี้ค่ะ โดยเสนอจ่าย 30 ล้าน พร้อมกับค่าเลี้ยงดูอีกเดือนละแสน แลกกับการช่วยเปิดทาง แล้วก็ให้ช่วยเคลียร์กับตำรวจยศใหญ่ที่มีอำนาจคนหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้น
คือในคลิปเสียงเนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวเราเปิดไหมคะ หรือเราอ่านก่อน
อ่านดีกว่า
ในคลิปเสียงเนี่ยค่ะ ฝั่งที่บอกว่าเป็นนักการเมืองซึ่งไม่แน่ใจยังไม่ได้ยืนยันอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ ฝั่งนี้จะพูดบอกว่า พี่กำลังจะบอกพอว่าพอลต้องใหญ่กว่านี้ และพอลต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับที่พี่ไปดูแลคนพี่ดูแลมากกว่านี้ ถ้าพอลให้พี่มากกว่านี้พอลจะทำอะไรพอลดีดนิ้วได้เลย
ขณะที่คุณสนทนาบอกว่า พี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พี่ ใช่
แล้วก็เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งซึ่งเพจระบุว่าเป็นนักการเมืองบอกก็ได้พี่รับปาก
ถ้ากรรมาธิการเรียกเดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่มีอะไรหรอก
ทั้งนี้ทั้งนั้นไหนฟังดูสิฟังสักหน่อย
ไม่พี่กำลังจะบอกพอว่า พอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ย
ครับ
มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้ พอจะทำอะไร พอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พอเข้าใจใช่ไหม
ผมมาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ยเออ
ได้เอาพี่รับปาก แต่พี่รับปากเลย เอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอก เดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
คือไม่มีอะไรหรอก
เราก็ไม่รู้ว่าใคร นี่เป็นประเด็นที่เมื่อสักครู่ที่นักข่าวไปถามคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นแหละท่านผู้ชม